สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเพลี้ยหอยในมะละกอ ซึ่งเพลี้ยหอยนี่เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งที่ทำลายมะละกอ ในช่วงหน้าแล้งนะครับและทำผลผลิตเสียหายได้พอสมควร ถ้ามีเพลี้ยหอยเข้าทำลายเนี่ยมะละกอก็ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด เรามาเรียนรู้กันว่าวิธีป้องกันและกำจัดเพลี้ยหอยในมะละกอนี่เขาทำยังไงกันนะครับเรามาดูลักษณะของเพลี้ยหอยกันก่อนนะครับ เพลี้ยหอยนี่มีอยู่สองชนิดใหญ่ๆหนึ่งชนิดที่มีเกราะหุ้มเกราะหุ้มของเพลี้ยหอยชนิดนี้นะครับ จะเป็นไขพวกไขมัน เวลาฉีดพ่นสารเคมีนี่จะถูกตัวยากมากและสารเคมีก็จะซึมเข้ายากมากในเพลี้ยหอยประเภทนี้นะครับ สอง ชนิดที่ไม่มีเกราะหุ้มโดยจะมีผนังผนังลำตัวนี่หุ้มตัวเองเป็นเกราะนะครับ โดยทั่วไปเพลี้ยหอยเนี่ยนะครับ ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยแล้วมักจะไม่ค่อยกินอาหารหรือกินน้อย แต่ที่ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นมะละกอของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวอ่อนหรือตัวเต็มวัยที่เป็นเพศเมียนะครับจะดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นมะละกอเราเนี่ยบริเวณกิ่งก้านลำต้น ทั่วทั้งต้นผลพวกนี้นะครับดูดกินหมดนะครับ พอเวลามันดูดกินแล้วเนี่ยมันจะถ่ายน้ำหวานออกมานะครับ น้ำหวานตัวนี้เลยครับพอเวลากลางคืนเนี่ยเชื้อรามันมาลงน้ำหวาน จะทำให้เกิดราดำขึ้นบริเวณต้นมะละกอของเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีพวกมดตามมา มดเนี่ยมาตามกินน้ำหวานบางครั้งก็เป็นพาหะ ให้เพลี้ยหอยเนี่ยไปสู่ต้นอื่นได้นั่นเองนะครับ ถ้าเพลี้ยหอยระบาดเยอะๆเนี่ยมะละกอเราเนี่ยตายแล้วเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูลักษณะอาการของเพลี้ยหอยกันบ้างมันมีลักษณะแบบไหน อันนี้เป็นลักษณะอาการของเพลี้ยหอยที่อยู่บนใบมะละกอนะครับ มันจะเป็นจุดแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเกราะหุ้มตัวมันจะอยู่ข้างใน ลักษณะชนิดนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่มีไขหุ้มนะครับ การขยายพันธุ์ของมันก็จะเป็นเพลี้ยหอยตัวเล็กแบบนั้นนะครับตัวใหญ่มันก็จะมีเกราะหุ้มใหญ่ตัวเล็กก็จะมีเกราะหุ้มเล็กนะครับอันนี้เป็นลักษณะบนใบมะละกอ อันนี้บนลำต้นมะละกอนะครับคือเพลี้ยหอยเนี่ยกินทุกส่วนที่เป็นต้นมะละกอเพราะมะละกอเนี่ยมันน้ำเยอะ มันดูดกินง่ายนั่นเองนะครับ พอดูดกินน้ำเลี้ยงบนต้นเนี่ยมันจะมีลักษณะ เป็นตะปุ่มตะป่ำให้เห็นเลยพวกนี้เป็นเพลี้ยหอยแล้วก็บริเวณมันดูดน้ำเลี้ยงเนี่ย มันจะเป็นอาการ บุบๆเข้าไปนะครับทำให้เวลาเราลูบต้นมะละกอเนี่ย มันเป็นลักษณะสักๆมืออันนี้เป็นลักษณะของเพลี้ยหอยที่ดูดน้ำเลี้ยงบนผลมะละกอนะครับ โดยเวลามันดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยผลเนี่ยถ้ากำจัดเพลี้ยหอยไปแล้วเนี่ย ผลมันก็จะสีไม่สวยนะครับมันจะเป็นจุดดำๆด่างๆถ้าพวกเพลี้ยหอยมีเยอะเนี่ยราดำก็จะมีทุกส่วนของลำต้นเลยสิ่งที่ตามมาก็คือมดมันเป็นพาหะของเพลี้ยหอยอีกทางหนึ่งนะครับเราไปดูการระบาดของเพลี้ยหอยกันบ้าง เพลี้ยหอยเนี่ยมักระบาดในช่วงไหน เพลี้ยหอยนะครับมักระบาดในช่วงหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วง เช่นเดียวกับพวกเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยหอยกับเพลี้ยแป้งเนี่ยมักฤดูเดียวกันนะครับฤดูเดียวกันที่ชอบคือหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องเกษตรกรท่านใดปลูกมะละกอ ในช่วงหน้าแล้งนะครับระวังพวกเพลี้ยหอยและก็เพลี้ยแป้งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าสองตัวนี้ไม่ชอบน้ำเลยระบาดในช่วงหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วงนั่นเอง เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยกันบ้างเขาทำยังไงกันวิธีการป้องกันกำจัดนะครับ หนึ่ง หมั่นสำรวจแปลงมะละกออยู่สม่ำเสมอโดยทั่วไปถ้าทำเป็นเศรษฐกิจเนี่ยก็จะตรวจต้องตรวจดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับเพราะว่าถ้ามันระบาดมามันก็ลำบากพอสมควร ข้อที่สองควรให้น้ำมะละกอวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน จะลดการระบาดของเพลี้ยหอยได้นะครับก็กล่าวไปแล้วนะครับเพลี้ยหอยกับเพลี้ยแป้งนี่มีลักษณะคล้ายกันระบาดในฤดูแล้ง ไม่ชอบหน้าฝนเพราะไม่ชอบน้ำ สาม หากพบควรพ่นสารชีวภัณฑ์เช่นราขาวหรือพวกบิวเรีย ในการป้องกันและกำจัดหรือน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับ ข้อที่สี่หากพบระบาดรุนแรงควรพ่นสารเคมีในการป้องกันกำจัด ถ้าหากไม่พ่นระบาดรุนแรงผลผลิตจะเสียหายเยอะพอสมควร ข้อห้าใช้ยาฆ่ามดเพื่อให้ไม่เพื่อให้ไม่มีการเคลื่อนย้ายของเพลี้ยหอย เช่นพวกคาร์บาริลไดอะซินอนฉีดพ่นราดรดตามรังมดนะครับก็คือมดเนี่ยมันจะมากินน้ำหวานจากเพลี้ยหอยที่ถ่ายออกมานะครับ พอเวลาเพลี้ยหอยถ่ายหรือคายน้ำหวานออกมาเนี่ยมดมันก็จะมากินมันก็จะพาเพลี้ยหอยไปด้วยไปยังต้นอื่นนั่นเองนะครับเพราะนั้นตัวพาหะก็คือกำจัดมดด้วย หรือถ้าไม่ใช่สารเคมีก็ฉีดพ่นพวกน้ำส้มควันไม้ก็สามารถไล่มดพวกนี้ได้นะครับ เรามาดูสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเพลี้ยหอยกันบ้างเขาแนะนำตัวไหนนะครับคำแนะนำตัวนี้นะครับผมนำมาจากทางกรมวิชาการนะครับที่ท่านได้แนะนำไว้ สารเคมีตัวแรกก็คือไทอะมิทอกแซมนะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับ ตัวที่สองอิมิดาคลอพริดตัวนี้ก็มีหลายยี่ห้อเช่นเดียวกัน ข้อที่สามไดโนทีฟูแรน ตัวที่สี่คลอไทอะนิดิน ตัวที่ห้าอะซิตามิพริด ตัวที่หก ไพมิโทรซินนะครับ สาร ห้าหก ชนิดนี้นะครับที่ผมกล่าวมา ไทอะมิโทแซมอิมิดาคลอพริดไดโนทีฟูแรนคลอไทอะนิดินอะซิตามิพริด ไพมิโทรซินนะครับพวกนี้คือชื่อสามัญของสารนะครับ เวลาเลือกซื้อก็ไปดูชื่อสามัญยี่ห้อไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นชื่อสามัญเหล่านี้นะครับ อันนี้เป็นสารเคมีที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ แอคทาร่าเนี่ยชื่อสามัญคือไทอะมิทอกแซมนะครับอันนี้คือชื่อสามัญ ตามที่ผมกล่าวมาหกชนิดนั้นคือชื่อสามัญ อิมิดาคลอพริดหกสิบ เอฟ เอส พวกนี้เนี่ยชื่อสามัญก็คือ อิมิดาคลอพริดนะครับ ชื่อชื่อการค้ามันก็มีหลายชื่อนะครับเวลาเราซื้อเราก็เลือกซื้อชื่อสามัญเป็นหลักนะครับสตาร์เกิลเนี่ยก็มีชื่อสามัญว่าไนโนตีฟูแรน เดนทอชเนี่ยก็มีชื่อสามัญว่าโครไทอะนิดิน ซึ่งมีหลายยี่ห้อนะครับ เวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อสามัญถ้าเป็นโครไทอะนิดินก็เลือกซื้อได้เลยยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอะซิตามิพริดก็มีหลายยี่ห้อ ตัวที่เป็นแพลวน้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพวก ยาผสมสองตัวนะครับซึ่งมีร้านตามร้านขายเคมีเกษตรทั่วไปของพวก อีกบริษัทหนึ่งนะครับเป็นยานำเข้าพวกนี้
เรามาดูสารอินทรีย์ชีวภาพที่ใช้ในการป้องกันกำจัดพวกไรแมลงศัตรูพืชกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือน้ำส้มควันไม้ อัตราแนะนำในการ ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชหรือไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้น้ำส้มควันไม้หนึ่งลิตรผสมกับน้ำเปล่าสองร้อยลิตร พ่นลงใบหรือลงต้นก็ได้รอบๆต้นนะครับพ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันอัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำสะอาดสองร้อยลิตร ขับไล่ได้ทั้งแมลงไร เชื้อโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับซึ่งราคาก็ไม่ค่อยแพงเราสามารถทำเองก็ได้นะครับตัวที่สองคือเชื้อพวกบิววาเรียอันนี้เป็นราขาวนะครับที่ใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงทุกชนิดรวมทั้งไรด้วย วิธีการทำงานของเชื้อบิววาเรียนะครับต้องต้องเรียนไปก่อนอย่างนี้นะครับเชื้อบิววาเรียจะจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง มีความชื้นเพราะนั้นเวลาพ่นเชื้อบิววาเรียหรือราขาวเนี่ยนะครับ ให้พ่นช่วงเช้าตรู่หรือว่าช่วงเย็นจะดีที่สุดเพราะบิววาเรียมันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งมันมีชีวิตมันไม่ค่อยชอบแสงนะครับ ถ้าพ่นช่วงเย็นเนี่ยถ้ามันถูกตัวพวกเพลี้ยไฟพวกไรพวกนี้พวกแมลงต่างๆเนี่ย มันจะมีเวลาในการทำงานตอนคืนและความชื้นจะสูงจะดีจะทำงานได้ดีนะครับในการป้องกันกำจัดเนี่ยถ้ามันจะทำงานได้ดีเนี่ยใช้เวลาประมาณสามวันเป็นอย่างต่ำนั่นเองนะครับคือสามวันเนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับพวกไรต่างๆแมลงต่างๆจะเริ่มตายให้เห็นแล้วนะครับอันนี้บิวเรียก็หาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ บิวเรียตัวนี้เนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับที่ผมเอานำมาให้ดูเนี่ยนะครับบางตัวอย่างก็ผสมบิวเรียชนิดอื่นหรืออย่างอื่นลงไปด้วยนะครับบางอย่างก็เป็นตัวเดียว ถ้าเป็นตัวอย่างสอง สองตัวชนิดผสมกันนี่ก็แพงหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวเดียวก็ราคาไม่แพงกิโลนึงก็ประมาณสักสองร้อยถ้าเป็นตัวแบบแพ็คคู่อย่างเงี้ยก็เป็นสามร้อย ห้าสิบถึงสี่ร้อยก็มีนะครับ หาซื้อตามออนไลน์ได้ไม่ยากทุกวันนี้นะครับ เราไปดูสูตรน้ำหมักชีวภาพในการป้องกันกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชและไรศัตรูพืชกันบ้างเขาใช้สูตรไหนนะครับ สูตรแรกนะครับมีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งพริกแกงเผ็ด หนึ่งถึงสอง ขีดนะครับสองยาฉุน สองถึงสาม ขีดบวกหัวกลอยสองกิโล สามน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดสี่เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็กห้าน้ำเปล่าสิบลิตรบวกถังสองร้อยลิตรนะครับ วิธีทำนะครับ ก็คือนำสมุนไพรต่างๆทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะหัวกลอยสับให้ละเอียด มาเทลงในถังหมักนะครับแล้วก็เทพวก น้ำส้มสายชูเหล้าขาวลงไปแล้วก็เติมด้วยน้ำในถังหมักแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักไว้อย่างน้อยเจ็ดวันนะครับถ้าเร่งด่วนเจ็ดวันสามารถใช้ได้ถ้าเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็ยิ่งดีสารต่างๆจะได้ออกมาเยอะนะครับอันนี้เป็นสูตรไล่แมลง ที่สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้าใช้ในการไล่ป้องกันพวกเพลี้ยแมลงและพวกไรเนี่ยนะครับ ใช้ป้องกันเนี่ยสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกๆเจ็ดวัน แต่ถ้าใช้ในการกำจัดห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกๆสามวัน อันนี้เป็นวิธีการใช้น้ำหมักนะครับ สูตรที่สองนะครับ ส่วนผสมก็มีหนึ่งหัวกลอยบวกสาบเสือสองกิโล สอง บอระเพ็ดบวกตะไคร้หอมสองกิโล สาม จุลินทรีย์หน่อกล้วยหนึ่งลิตรหรือ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ สี่ กากน้ำตาลหรือน้ำตาลแสดงหนึ่งกิโลซึ่งหาไม่ยาก ตัวที่ห้าก็คือถังหมักนะครับ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ สับให้ละเอียดแล้วก็เทลงในถังหมักนะครับ จากนั้นก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือ อี เอ็ม เข้าไปจำนวนหนึ่งลิตร แล้วก็เติมกากน้ำตาล ถ้าอยากให้มันเข้มข้นก็ไม่ต้องเติม ถ้าอยากให้ไม่อยากให้มันเข้มข้นมากเท่าไหร่นัก ก็เติมน้ำลงไป พอให้มันท่วมหลังก็พอนะครับ หลังจากนั้นผสมกันให้ดีปิดฝาถังทิ้งไว้ในร่ม หมักไว้หนึ่งเดือน จากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้นะครับ วิธีการใช้หนึ่งกระป๋องกาแฟต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าพืชโตแล้วนะครับ แต่ถ้าพืชยังไม่โตก็สามารถลดลงมาได้ สามสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ชนิดพืชแล้วแต่ ชนิดของพืชที่เราปลูกว่าเราปลูกปลูกพืชอะไรระยะด้วย ถ้าเล็กก็ใช้น้อย ถ้าโตก็ที่มันแข็งแรงต้านพวกสารต่างๆได้ดีแล้วก็ใช้เยอะขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้สามารถปรับใช้ได้ตามพื้นที่ตามพืชที่เราปลูกนะครับ ตัวที่สามนะครับ มีส่วนผสมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยาฉุนสี่ขีด บวกข่าแก่ห้าหัวนะครับ หาได้ตามพื้นที่ สอง กาแฟดำหนึ่งซอง สาม เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็ก สี่ น้ำส้มสายชูหนึ่งขวดเล็ก ห้า เนี่ยถังหมักแล้วก็น้ำเปล่าให้เตรียมไว้นะครับ ถังหมักประมาณสัก สิบยี่สิบลิตรก็ได้นะครับ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ยาฉุนข่าแก่โดยเฉพาะข่าแก่เนี่ยนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับ เอายาฉุนกับข่าแก่เนี่ยเทลงไปก่อน ตามด้วยกาแฟดำหนึ่งซอง แล้วก็นำเหล้าขาวหนึ่งขวดเล็กเทลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชู หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันในถังนะครับ เทรวมกันพอมันเข้ากันดีแล้วนะ คนให้เข้ากันดีแล้วนะครับ หมักอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ หลังจากนั้น ก็มากรองเอาแต่น้ำไปใช้ จริงๆการหมักเนี่ยหนึ่งเดือนก็ได้สามเดือนก็ได้ ถ้า ยิ่งหมักมากเนี่ยสารมันก็ยิ่งออกมาเยอะนะครับ แต่นี่เป็นกรณีเร่งด่วนหนึ่งวันก็ใช้ได้ พอกรองเอาแต่น้ำแล้ว อัตราใช้ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ทั้งนี้แล้วแต่ชนิดพืช ถ้าพืชเล็กให้ลดลงมานะครับ ถ้าพืชโตแล้วก็สามารถใช้อัตรานี้ได้ ถ้า พืชชนิดไหนที่มันมีความทนต่อน้ำหมักชีวภาพดีๆเนี่ยนะครับ หรือมันสามารถทน ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำหมักชีวภาพเราได้พอสมควร แล้วก็เพิ่มสามารถเพิ่มเข้มข้นเราได้ ทั้งนี้แล้วแต่ชนิดพืชปลูกรวมทั้งมะละกอด้วยนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงเจ็ด วัน อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ถ้ามันระบาดรุนแรงเราก็เพิ่มความถี่ในการฉีดได้ ถ้าเป็นการป้องกัน ประมาณ สอง อาทิตย์หรือ หนึ่ง อาทิตย์สามารถฉีดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมกล่าวมาทั้งหมด เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดเพลี้ยหอยในมะละกอ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโดยชีวภาพสารชีวภัณฑ์ หรือแม้แต่สารเคมีก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะสารเคมีก็ให้พี่น้องเกษตรกร ใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราและของผู้อื่นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร ไม่มากก็น้อยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอฝากคติธรรมในการทำงานของท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง ดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียว นี่เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่า เราจะโกรธหรือเกลียดใครก็แล้วแต่ ต้องใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด ในการตริตรองให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ